ครับ หนังสือครับปู่ครับ
วางโทรศัพท์ก่อนนะครับ เก็บผ้าเลยนะครับเก็บผ้าเลยนะครับ
หลวงปู่
ถวายใช่ไหมครับ
ถวายค่ะหลวงปู่เสากับหลวงปู่มั่นค่ะ
ถวายครับปู่ครับ
ถวายค่ะตามมาจากแวงน้อยนะคะ
ขบวนใกล้มาถึงมองเห็นรถก็จะแจ้ง
หลวงปู่เสากับหลวงปู่มั่นครับ หลวงปู่มั่นครับมาล่างครับ เดี๋ยวแพ็คน้ำตั้งครับ รับนี่ก่อนครับ ตั้งก่อนเอาแพ็คน้ำแพ็คน้ำมาแพ็คน้ำมาแพ็คน้ำมาเอาแพ็คน้ำมาแพ็คน้ำยืมแพ็คน้ำมาก่อนครับยืมแพ็คน้ำมาก่อน
นั่งลงนะคะนั่งลง
ยืมแพ็คน้ำมายืมแพ็คน้ำมา
ออกออกพี่ออก
ยืมแพ็คน้ำมาลองรูปก่อน
ออกเลยออกเลยออกเลยด้านหน้าออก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  ไปได้ครับ ด้านหน้าออก
นั่งลงนะคะนั่งลงนะ เก็บโทรศัพท์นะคะ
ไม่จับบาตรอย่าจับบาตรอย่าจับบาตรนะครับอย่าจับบาตร ไม่น่า